สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานิสา อินทเสน นจพ.โรงเรียนวัดคุยม่วง ตำแหน่งธุรการโรงเรียนวัดคุยม่วง หน่วยงานทำภารกิจอะไรให้บริการหรือกลุ่มเป้าหมายในการช่วยเหลือ โรงเรียนวัดคุยม่วง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 119 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสวิโสธิถาวร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุยม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลัยลักษณ์ ชักนำ เป็นครูพี่เลี้ยงนะทำหน้าที่รับผิดชอบก็คือ 1. ช่วยดูแลอนุบาล 2 2. ช่วยจัดทำและบันทึกข้อมูล 3. ช่วยจัดทำและจัดเก็บเอกสาร 4. ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ 5. ช่วยบันทึกข้อมูลและจัดทำบัญชีการเงินอนุบาล 6. ช่วยสอนหนังสือและจัดทำกิจกรรม 7. ช่วยดูแลความสะอาดและจัดเตรียมอาคารสถานที่ 8. ช่วยจัดทำเตรียมอาหารอนุบาล
ประโยชน์และคุณค่าจากการจ้างงานของคนพิการ 1. อดีตและปัจจุบัน การพัฒนาศักยภาพด้านการทำงานของคนพิการที่ผ่านมา แต่ก่อนผู้พิการและครูประจำชั้นจะปรึกษากันว่ากิจกรรมเขียนอะไรดี แต่ปัจจุบันผู้พิการอยู่ห้องอนุบาล 2 คนเดียวต้องคิดเองใช้อะไรที่เกิดประโยชน์ให้แก่ตัวนักเรียนบ้าง อนาคตก็คือเป้าหมายพัฒนาศักยภาพในการทำงานของคนพิการ อยากเป็นครูที่ดี อยากช่วยเหลือและให้คำปรึกษาเด็กนักเรียนและคนพิการในชุมชนได้ค่ะ
ผลลัพธ์จากการทำงาน หรือเรื่องราวประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างทำงาน ที่ส่งผลก่อกับหน่วยงาน ชุมชน หรือครอบครัว อยากปฏิบัติหน้าที่ที่ให้ดีที่สุด ช่วยเหลือ และให้คำปรึกษากับเด็ก หรือผู้ปกครอง และคนพิการในชุมชนได้ สิ่งที่ประทับใจคือ ครู และบุคลากรในโรงเรียน เด็ก ผู้ปกครองเด็กมีอัธยาศัยดี และเป็นกันเองมาก เป็นมากกว่าการจ้างงาน การเข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน พฤติกรรมสุขภาพที่เปลี่ยนไป โดยที่การดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองในด้านต่างๆ การรับประทานอาหาร ลดเค็ม ลดมัน ลดหวาน ทานผักผลไม้เป็นประจำ ดื่มน้ำวันละ 12 แก้ว การออกกำลังกาย สม่ำเสมอทุกวัน 7 วันต่อสัปดาห์ โดยการเล่นเปตองที่โรงเรียน ซิทอัพ ฮูลาฮูป เดินวิ่งที่บ้าน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คือน้ำหนักตัวและเสัดส่วนคงที่ไม่อ้วนมากเกินไป ได้รับการตรวจสุขภาพ ตรวจเลือด ค่าไขมัน การทำงานของไต ผลการตรวจเป็นปกติดี ในส่วนของการเก็บออม ดิฉันออมเงิน 4,000 บาทต่อเดือน ทำงานมา 5 ปี เข้าปีที่ 6 ฉันมีเงินเก็บอยู่พอประมาณ รายได้เสริม เมื่อปิดเทอมคราวที่แล้ว ดิฉันสอนพิเศษ เด็กอนุบาล คิดค่าสอนเป็นเดือนเดือนละ 500 บาท ถ้าปิดเทอมครั้งใหม่ ก็จะสอนพิเศษอีกค่ะ การช่วยเหลือสังคมและชุมชน ในส่วนงานบุญต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนตลอด เช่น ร่วมสร้างบุญสร้างอุโบสถในชุมชนของตัวเอง ทำบุญถวายเทียนพรรษา แล้วก็ประเพณีต่างๆในชุมชน มีจิตอาสาทำความสะอาดในความสำคัญต่างๆ แล้วก็ได้ไปประชุมผู้นำนักสื่อสารสังคมคนพิการด้วย ดิฉันและโรงเรียนวัดคุยม่วง ได้เข้าร่วมโมเดลวันละ 10 บาทในทุกๆปี ดิฉันได้โอนเงินไปทุกครั้ง แนบสลิปไปทุกครั้ง ดิฉันและโรงเรียนวัดคุยม่วง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจ้างงานในคนพิการ ที่จะไปช่วยเหลือคนพิการท่านอื่นๆได้มีงานทำ
หากจะช่วยทำให้การจ้างงานของพิการเชิงสังคมยั่งยืน คนพิการมีการช่วยในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการนโยบาย สนับสนุนกลไกยั่งยืนโมเดลวันละ 10 บาท ซึ่งคนพิการได้เล็งเห็นความสำคัญในการจ้างงานในคนพิการ ที่จะช่วยเหลือคนพิการด้วยกัน ให้คนอื่นได้มีงานทำ เมื่อคนพิการนะคะการจ้างงานของคนพิการเชิงสังคมมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อหน่วยงานอย่างไรนะคะ เมื่อคนพิการเนี่ยได้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ในของหน่วยงานโรงเรียนวัดคุยม่วงของเรา หรือสถานศึกษาของเรา ซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรที่ไม่เพียงพอและไม่เอื้อต่อการเรียนการสอนของนักเรียน มีครูไม่ครบชั้นเรียนนะคะ ก็เมื่อผู้พิการได้เข้ามาก็ทำให้สถานศึกษานี้มีศักยภาพในการสอนที่ดีขึ้นนะคะ ช่วยแบ่งเบาหรือนับว่าเป็นบุคลากรในหน่วยงานที่ทำให้ความสำคัญกับโรงเรียนของเราในหน้าที่ต่างๆ ทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประสานกับผู้ปกครองหรือชุมชน และงานด้านเอกสารของชั้นเรียนของชั้นอนุบาล ปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ สุดท้ายนี้ทางโรงเรียนวัดคุยม่วงนะคะ ขอขอบพระคุณบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิต จำกัดมหาชน ที่เอื้อและให้บุคลากรจ้างบุคลากรเข้ามาช่วยในสถานศึกษา ก็คือคุณวลัยลักษณ์ ชักนำ ทางโรงเรียนขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ